เรื่องเล่าจริงจากคดี หลอกให้กู้เงินออนไลน์ หนึ่ง ของมีนา นามสมมุติ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็มีการโอนเงินได้รับความเสียหายจริงๆนะคะ จะเอามาเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เอาไปเตือนกันอ่ะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ จะแสดงภาพให้ดูทางด้านซ้ายมือ แล้วก็จะเล่าเรื่องจากข้อความทางด้านขวามือให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เริ่มต้นเลย มีนาต้องการกู้เงินนะคะ ต่อมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนาเนี่ยได้ค้นหาแหล่งเงินกู้ออนไลน์จาก Google ก็พบกับเว็บไซต์เงินด่วน สิบ นาที คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สินเชื่อเงินด่วน ดอท ออนไลน์ ก็คือตรงที่เมาส์ชี้อยู่นะคะ อ่ะ พอมีนาเห็นเว็บไซต์นี้จึงคลิกเข้าไปดู และเข้าไปหน้าเว็บไซต์ก็พบกับช่องทางที่ให้ติดต่อทางไลน์ มีนาจึงสนใจนะคะ กดลงทะเบียนเพื่อทำการกู้เงินด้วยภาพซ้ายมือจะเป็นภาพหน้าตาของเว็บไซต์สินเชื่อเงินด่วน ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ หลอกล่อเรา หลังจากนั้นจะมีปุ่ม ปุ่มหนึ่งที่เขียนว่าลงทะเบียนเพื่อทำการกู้เงิน มีนาก็คลิกเข้าไปที่กลุ่มนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเจอกับอะไร มีนาเจอกับบัญชีไลน์ทางการที่ชื่อว่าฝ่ายบริการ เอ สามเจ็ด อ่ะตรงนี้จะเป็นลายทางการนะคะ เพราะมีรูปโล่อยู่ เขาก็จะขึ้นภาพลักษณะนี้เนาะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นนะคะ บัญชีไลน์ทางการชื่อว่าฝ่ายบริการ เอ สามสิบเจ็ด เนี่ย ก็ส่งตารางเงินกู้มาให้มีนา เพื่อให้มีนาเลือกกู้เงินนะคะ มีนาก็เลือกที่จะกู้เงินจำนวน หกหมื่น บาท กำหนดกันว่าจะผ่อนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด บาท จำนวน หกสิบ เดือน อ่า หยุดตรงนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะกำหนดว่าจะกู้เท่าไหร่เนี่ย มีนาได้บอกข้อมูลของตัวเองไปคร่าวๆละ ตามนี้เนาะ ตามที่เขาถามมานะคะ ขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อย แล้วก็มีการส่งรูปภาพด้วยว่ามีนาเนี่ยทำงานอะไรให้เขาดู ปึ๊บ อ่ะ มีนาบอกว่าเปิดฟาร์มกบอยู่ค่ะ เปิดฟาร์มเลี้ยงกบนะคะ อันนี้ก็คือตารางในการกู้เงินแล้วก็ตารางผ่อนชำระมาให้เนาะ อ่ะ เมื่อมีนาเลือกเสร็จแล้วนะคะ บัญชีไลน์ทางการฝ่ายบริการ สามสิบเจ็ด เนี่ย ก็ส่ง อ่า ส่งลิงก์ของไลน์อีกคนหนึ่งมาให้นะคะ เพื่อให้มีนาเนี่ยไปติดต่อเพื่อขอรับสิทธิ์ ในการขอสินเชื่อ เมื่อมีนากดไปนะคะ ก็พบกับบัญชีไลน์ทางการอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแผนกสินเชื่อ ตามนี้เนาะ ก็จะมีการแนะนำตัวนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร แล้วก็มีการถามยืนยันว่าตัวมีนาเนี่ยชื่ออะไร ใช้เบอร์โทรศัพท์อะไร ต้องการกู้แบบไหน ผ่อนแบบไหน อ่า เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นในไลน์ทางการแผนกสินเชื่อเนาะ เขาก็มีถามข้อมูลส่วนตัวของมีนานะคะ มีนาก็ตอบไปทุกอย่างตามที่ถาม อันนี้คือคำถามที่เขาถามเนาะ โปรดอ่านให้เข้าใจก่อน กรุณาตอบคำถามเพื่อยืนยันว่าต้องการข้อมูลของผู้กู้และขอให้ผู้กู้ตอบตามความเป็นจริงทีละข้อ ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไร รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ จุดประสงค์ในการกู้ มีภาระอื่นๆอีกหรือไม่ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ประวัติในการขอสินเชื่อ ว่าเคยขอมาก่อนหรือเปล่า มีนาก็ทำอะไรคะ ตอบเขาไปหมดเลย อ่ะ ตอบเขาไปหมดทุกอย่าง เมื่อตอบเสร็จแล้วนะคะ ก็มีการส่งภาพถ่ายที่มีนาเนาะ นี่ อันนี้เป็นมีนานะคะ ถือบัตรประชาชนส่งให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ต่อมาไม่นานนะคะ บัญชีไลน์ทางการแผนกสินเชื่อก็บอกว่าสินเชื่อที่ขอน่ะได้รับการอนุมัติแล้ว จากนั้นบัญชีไลน์ทางการที่ชื่อว่าแผนกสินเชื่อนะคะ ก็ได้ส่งภาพเอกสารที่อ้างว่าเป็นสัญญาเงินกู้มาให้มีนาอ่าน ก็คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ ปึ๊บ มีนาอ่านในรายละเอียดนี้นะคะ เขาบอกว่ามีนาเนี่ยจะต้องจ่ายเงินไปก่อน หกพัน บาท เพื่อเป็นค่าค้ำประกันเงินกู้ ทุกคนเดาออกไหมคะว่ามีนาเชื่อหรือไม่ มีนาเชื่อค่ะ มีนาก็โอนไป โอนไปหรือเปล่า อ่ะ แต่ก่อนโอนเนี่ย มีนาก็จะมีการต่อรองกันอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมต้องโอนด้วย อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาก็มีการต่อรองว่า เอ้ย เราไม่ขอโอน หกพัน ได้ไหม เงินเรามีไม่ถึง มีนาก็เลยตกลงกันที่ สี่พัน บาท ทางบัญชีรายทางการแผนกสินเชื่อก็ยืนยันนะคะว่าโอเคงั้นลดเหลือ สี่พัน ก็ได้ ก็ได้ส่งเลขบัญชีมาให้มีนาโอน เมื่อมีนาโอนแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ไอ้บัญชีรายทางการชื่อว่าแผนกสินเชื่อเนาะ ก็กลับคำแล้วบอกว่ามีนาน่ะยังต้องโอนอีก สองพัน นะถึงจะครบ หกพัน อืม ซึ่งมีนาเขาก็งงเลยว่า เอ้ย ทำไมตกลงกันที่ สี่พัน ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงต้องโอนอีกล่ะ แล้วเขาก็มีการคุยกันนะคะ คะยั้นคะยอว่า เอ้ย โอนมาเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้เงินคืน ตรงนี้เป็นแค่ค่าค้ำประกันเฉยๆ เขาไม่เอาหรอก ก็ยื้อยุด อ่า กันอยู่นาน ต่อรองกันอยู่นาน จน จนอะไรคะ มีนาก็ยอมที่จะโอนไปเป็นครั้งที่สอง หลังจากโอนเสร็จ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น บัญชีรายทางการชื่อว่าแผนกสินเชื่อนะคะ ก็บอกว่า เอ๊ เลขบัญชีของมีนาไม่ถูกต้องนะ เนี่ย จึงทำให้ยังถอนไม่ได้นะคะ อืม จะต้อง อ่ะ สิ่งที่ถอนไม่ได้ก็คือว่า มีนาเนี่ยกรอกเลขบัญชีมาไม่ถูกต้อง ทำให้บริษัทน่ะได้รับความเสียหาย อ่ะ ดูตามภาพนะคะ จะต้องให้มีนานะคะ โอนเงินไปเพื่อแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยการโอนเงินไปอีก สามหมื่น บาทนะคะ อ่ะ ก็เกิดคำถาม มีนาก็เกิดคำถามมากมายนะคะ ยืนยันว่า เอ๊ะ ออกให้ก่อน ก่อนไม่ได้เหรอ ทำไมต้องให้ออก ทำไมต้องให้ผู้กู้ออกตลอด อ่ะ ทางคนร้ายนะคะ ก็ว่าเราอีกว่า เอ๊ะ ทำไมลูกค้าไม่ตรวจสอบดีๆ ถ้าลูกค้าก็คือถ้ามีนาเนาะไม่ทำเนี่ย มันคือปัญหาใหญ่นะคะ การกรอกข้อมูลผิดเนี่ย เป็นโทษทางอาญา ก็จะขู่มีนาเข้าไปอีกว่า เอ๊ะ มีนาเธอต้องกลัวนะ เธอต้องโอนเงินมาให้ฉันอีกนะ แต่ด้วยความที่มีนาเขาก็ไม่มีเงินจริงๆแล้วนะคะ เขาก็ไม่โอนละ อ่ะ สุดท้ายก็ไม่โอนนะคะ ก็จบไปด้วย ด้วยประโยคที่แบบว่า อ่ะ จบกันด้วยงงๆ เนาะ แต่มีนาก็เสียเงินไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์แปลกๆ โทรมาทวงเงินจากมีนา มีนาก็เลยเอาไปปรึกษาคนรอบข้าง แล้วก็รู้ตัวละว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกแน่นอน เรามาวิเคราะห์จุดพลาดของมีนากัน มีนาเนี่ยมีจุดพลาดก็คือ เชื่อเว็บไซต์ให้กู้เงินออนไลน์ก็คือเว็บไซต์สินเชื่อเงินด่วน ดอทออนไลน์ นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ทุกคนสามารถตรวจสอบได้เองเนาะ ดูว่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่รูปนะคะ เป็นของหน่วยงานไหนก็ควรตรวจสอบหน่อย อ่ะ ต่อมาก็คือมีการติดต่อหลายบุคคล บุคคลในที่นี้ไม่ใช่ตัวเป็นๆนะ เป็นแค่บัญชีไลน์ มีทั้งไลน์ทางการ ไลน์อื่นๆเนาะ ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวตนของคนที่เราคุยด้วยอยู่ดี ต่อมาก็คือมีนาเนี่ยไม่เคยเจอตัวตนจริงๆของคนที่กำลังคุยด้วยทางออนไลน์เลย จุดพลาดต่อมานะคะ มีนาให้ข้อมูลเข้าไปหมดเลย เขาแทบจะปลอมเป็นมีนาคนที่สองได้แล้ว หมายถึงว่าวันดีคืนดีนะคะ เขาอาจจะไปเปิด Facebook ที่ชื่อว่ามีนาอีกก็ได้ แล้วก็ใส่ภาพที่ได้จากมีนาไปหมดเลย หรือเอาไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ เปิดบัญชี ดิจิตอลวอลเล็ต เป็นของมีนาอีก โดยที่มีนาไม่รู้ตัว ก็เป็นได้ ต่อมานะคะ เป็นมีนาเนี่ยเชื่อรูปภาพต่างๆที่เขาส่งมาให้เกินไป เชื่อสนิทใจว่ามันคือเรื่องจริง ควรตรวจสอบให้ดีกว่านี้นะคะ เราเอาอะไรไปเชื่อว่าสิ่งที่เขาส่งมามันคือของจริง อ่ะ แล้วก็มีนาเนี่ยเชื่อตัวเงินที่อยู่ในเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนั้น หมายความว่า คนร้ายอะค่ะจะมีตัวเลขปลอมๆในเว็บไซต์อยู่ว่าเป็นเงินกู้ที่มีนาจะได้หากมีนาทำตามเงื่อนไขของเขานะคะ มีนาก็เชื่อเหลือเกิน อ่ะ สุดท้ายแล้วเมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะคะ มีนาก็ไม่รู้ว่าจะเอาผิดกับใคร นอกจากชี้ได้ว่าเจ้าบัญชีร้ายเนี่ยมันหลอกฉัน เจ้าบัญชีเนี่ยรับเงินจากฉัน อะไรอย่างนี้เนาะ มันก็ทำให้ระบุตัวตนยาก มีนาสูญเสียอะไรไปบ้าง หนึ่ง มีนาสูญเสียเงินจำนวน หกพัน บาท สอง ข้อมูลส่วนตัว สาม ภาพถ่าย หน้า ใบหน้านะคะ คู่กับบัตรประชาชน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังบัตร สี่ ภาพถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลังบัตร ข้อมูลเหล่านี้นะคะ สำคัญมาก สำคัญพอๆกับเงินหรือมากกว่าเงินจำนวนนี้ด้วยซ้ำ เพราะคนที่เอาไปนะคะ เป็นคนไม่ดีเนาะ เขาก็จะไปทำในทางที่ไม่ดีอยู่แล้ว คนเสียหายก็คือเจ้าของข้อมูลก็คือมีนา ซึ่งมีนาเนี่ยก็จะห้ามเขาที่จะห้ามไม่ให้ไปทำไม่ดีไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถห้ามเขาได้ แต่ถามว่าทำบัตรประชาชนใหม่ได้ไหม ลงบันทึกประจำวันได้ไหม ได้ค่ะ ทำไปเลย เป็นหลักฐาน ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเรานะคะ แต่เราจะห้ามเขาไม่ได้ ว่าเขาไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ ในทางไม่ดี ต่อไปได้ จบแล้วนะคะ เรื่องเล่าจากคดี หลอกให้กู้เงินออนไลน์ของมีนา ก็คือเป็นตอนที่หนึ่งเนาะ หลังจากนี้จะมีเรื่องเล่าของคนอื่นๆมาให้ทุกคนฟังอีกนะคะ หากมีคำถามหรือว่าสงสัยในสิ่งที่เล่ามาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ในใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ